ก็ต้องขอกล่าวคำว่าขอต้อนรับนะฮะผู้เล่นทั้งสองทีมครับอย่างเป็นทางการเลยครับ นี่เป็นแมตช์ที่สามครับ ในกลุ่ม E ครับบางลำเจียกครับเสื้อสีชมพูครับเจอกับ วี พี เวมโป้ครับชุดเขียวครับ ทั้งสองทีมต้องบอกว่าแข่งมา สองแมตช์ด้วยกันครับชนะสองแมตช์รวดทั้งคู่ครับ ครับเริ่มขึ้นครับเกมใน ยี่สิบ นาทีครับในครึ่งแรกครับ มารับเกียรติครับเสื้อชมพูนะฮะบุกจากซ้ายไปขวาครับ ก่อนหน้านี้ครับลูกเขี่ยกลางนะฮะทักทายนะของ วี พี โป้ครับชุดเขียวนะฮะ สัตว์ดอกแรกก็ยังข้ามคานอยู่นะฮะ ค่อยๆต่อเกมมาครับของมารับเกียรติ ขึ้นมาทางซ้ายครับ อ่าแล้วจ่ายสั้นไปครับแล้วตัดได้ครับ วี พี โป้ดีดคืนมา มาที่เจ้าต๋องครับ มาดูครับเกมวันนี้ครับ ทีมเกมรุกยอดเยี่ยมครับจากบางลำเจียกครับวันนี้ครับเจอ ทีมแผงหลังตั้งรับ เหนียวแน่นครับอย่าง วี พี เปโป้ครับ วี พี เปโป้นี่ต้องบอกว่า เกมที่ถนัดก็คือตั้งรับแล้วหาจังหวะสวนกลับครับ ส่วนบางลำเจียกนี่ต้องบอกว่าเป็นบอลเปิดหน้าลุยอยู่แล้วครับ หาครับจอดเข้ามาได้โหม่งมาแล้วแถวสอง ยังได้ครับด้านขวา ยิงมุมแคบครับยังติดครับพยายามจะลุยครับ เจ้าขวัญครับแม่โดนเคลียร์สกัดออกไปครับ ส่วนผู้เล่นของบางลำเจียกออกไปครับเป็นลูกทุ่มนะฮะของ วี ไอ พี เวมโป้ครับ แทงมาได้สวยครับเจ้าตองครับทางซ้ายเปิดมายังติดครับ อ้าวแล้วแต่ยาวไปยังได้ครับอ้าวแล้วเปิดมาได้จังหวะสุดท้ายครับฉลับเจ้าตองออกไป ยังในทุ่มครับ มาที่โปรช้างครับ มาที่กัดครับกัดมาที่ช้าง ค่อยๆขึ้นมาครับอยู่ที่ทางด้านของเจ้ากัดครับไอ้หนุ่มรูปหล่อครับแทงมาทางซ้ายครับเจ้าขวัญ เจ้าขวัญมาตรงกลาง ยังเหนียวแน่นครับในการครองบอลครับของบางลำเจียกครับ วันนี้ครับต้องพิสูจน์เกมรุกแน่นอนครับเจอกับ VIP Vampo ครับ VIP Vampo ต้องบอกว่าสามประสานครับกองหลังนี้ไม่ขยับเลยนะฮะไม่ขึ้นเลยครับ จะเจาะยังไงครับแหมถึงบอลไปมาอยู่ครับ ทางด้านของ VIP Vampo ก็ตั้งโซนครับตั้งโซนรับครับ หาจะมาสวนกลับครับ เจ้าขวัญยังไงครับมาตรงกลาง ขึ้นมาทางซ้ายครับอยู่ที่ช้าง เอาแล้วไปจับบอลเด้งครับแล้วตัดได้ครับนี่ครับเกมลุกโอ้โหจังหวะจ่ายลูกนี้ครับลึกไปครับ นี่นะฮะต้องประมาทไม่ได้เลยครับเกมรุกของ VIP Vampo ครับตั้งโซนรับแบบนี้ครับหาจังหวะสวนแบบนี้ครับแม่น่าเสียดายครับจ่ายลึกไปนิดนึงครับโอ้ถ้าจ่าย เบากว่านี้ครับมีสิทธิ์ถึงประตูเลยครับ ลุยกันต่อครับ VIP Vampo ครับแทงทางขวา เปิดซ้ายเข้ามากัดนี่ก็ปล่อยนะฮะ พยายามหาช่องเจาะครับบางลำเจียกครับ ผ่านมาประมาณเกือบเกือบสี่นาทีครับ ยังทำอะไรกันไม่ได้ครับ เกมก็ตามสไตล์ครับของบางลำเจียกครับครองบอลบุกเข้าใส่ครับแล้วยิงไกลโดยกัดครับลูกนี้มันใบไม้ร่วงครับโอ้โหสาประตูครับ พยายามจะใช้มือรับครับแต่ถ้าบอลมันต้องบอกว่าบอลมันฮุบลงครับ โอ้แล้วโหม่งกลายเป็นดีเลยครับโหม่ง ให้ผู้รักษาประตูรับได้ครับถ้าเป็นลูกโหม่งครับเป็นซ้ายครับเจ้าตองเจ้าตองว่าเป็นนักเตะอีซ้ายสังหารครับ ก็ต้องมาดูกันวันนี้ครับเจ้าตองจะมีโอกาสได้กดด้วยซ้ายหรือเปล่าครับ ถึงมาทางซ้ายครับเจ้าตองครับ เป็นนักเตะที่ทรงผมเท่ที่สุดในสนามนะฮะ เหลือแต่ยังแก้ไขได้ครับของบางลำเจียกครับ ก็พยายามขึ้นเกมครับ โอ้แต่ว่ากองหลังของ พี พี โปนี้ไม่ขยับตามครับ การสั้นๆมาช้าง ช้างไหลมาไม่ผ่านแล้วครับมาที่เจ้าตองครับ สองดีเข้ามา บังบอลกันอยู่ครับแหมแล้วเป็นบางลำเจียกครับ ตัดบอลได้ครับ ขึ้นมาที่เจ้าขวัญครับ ขวัญน้ำมันพลาย มา เอายังได้ครับ แหมนี่ครับยังไม่มีตัวสอดยิง มุมค่อนข้างแคบครับโอ้โหยิงก็ยังติดครับแหม จะลุยยังไงครับบางลำเจียกยิงมาที่เสาสองครับโอ้โหนี่ครับปล่อยผ่านไปหมดครับแม่ได้ลุ้นครับ แหมไม่มีตัวสอดที่เสาสองครับ เริ่มขยับเข้ามาใกล้เป้าหมายเรื่อยๆครับตอนนั้นของบางลำเจียกครับ อยู่ที่สมาธิเกมรับของ VIP Vampo ครับ แหมไม่ต้องห่วงครับเรื่องประสบการณ์ความเก่าครับของ VIP Vampo ครับ สมาธิตะวันนิ่งเลยทีเดียวครับ แหมถ้าในทางตรงกันข้ามครับบางลำเจียกยิงไม่ได้ครับแล้วโดน VIP Vampo นี่สวนนี่โอ้โห เกมนี้ครับนี่ครับตัดได้พยายามหาจังหวะสวนครับ VIP Vampo หยอดมาก็ยังติดครับอ้าวแล้วไม่ดีแล้วยิงไม่เต็มเท้าครับ หาจังหวะสวนครับ VIP Vampo ทางขวา โอ้ยังเกี่ยวไม่ติดครับ โอ้นี้ครับต้องระวังครับเกมรุกของบางลำเจียกครับขึ้นมากันหมดครับหลังค่อนข้างที่จะลอยครับ ขอสั้นมาช้าง ช้างโดนดุมอยู่ครับ ลงมาทางซ้ายเปิดเข้ามาตรงกลางซ้ายยิงมาลูกนี้ยังติดเซฟครับโอ้โห ก็ยังเหนียวครับเราพยายามจะหาจังหวะขว้างเร็ว เก็บบอลลงไปคนเดียวครับคนเดียวข้ามาคนเดียว เอาแล้วช้าไปเสียบอลมาตรงกลางของบางลำเจียก ปั๊มที่บอลครับอ้าวไม่ฟาวครับแล้วหลุดขึ้นมาจะสวยมาขึ้นทางซ้ายของวีพีโป้ยิงลูกนี้โอ้โหไม่ตรงกรอบครับ ดูเพิ่งนิดนึงครับโอ้จังหวะปั๊มที่บอลครับไม่ฟาวนะฮะ ดูอาการเพิ่มนิดนึงครับข้างสนามครับ คือปั๊มที่บอลครับจากข้างหน้าครับแต่จังหวะล้มนี่ครับอาจจะ จัดระเบียบร่างกายไม่ค่อยดีครับเสียจังหวะไปครับจังหวะล้มนี่อาจจะ แขนนะครับกดลงรับน้ำหนักครับที่พื้นครับ โอ้น่าจะเล่นได้ครับหมายเลขยี่สิบเก้านะ โอ้นี่ครับต้องระวังครับอย่างที่ได้เรียนครับ เกมสวนกลับครับของ วี พี Vampo ครับจบด้วยการยิงนะครับแต่ยังไม่ตรงกรอบครับ มาดูเกมรุกครับของวรเจียครับตามสไตล์ครับนักเตะอินดี้ครับเจ้ากัดเจ้ากัดแทงมา ยังช่วยกันซ้อนเนี่ย นี่สกัดออกข้างไปครับยอมเป็นลูกทุ่มนะยอมเสียทุ่มครับ ต้องบอกค่าสามประสานในแผงเกมรับครับของ วี พี Vampo ครับไม่ขึ้นนะฮะ ต้องใช้ความสามารถเฉพาะตัวแล้วไม่ผ่านครับไม่ผ่านแล้วจะโดนสวนไหมครับมาที่เจ้าต๋อง เจ้าต๋องคืนมาโอ้และจังหวะดีครับเข้าช้าครับ เป็นลูกฟาวครับ บอลข้ามแดนครับรอฟังสัญญาณนกหวีดจากผู้ตัดสินเลยครับตั้งบอลที่จุดเลยครับ หลายๆครั้งหลายๆแมตช์นะทางด้านของ VIP Vampo ครับก็ได้ประตูจากลูกฟรีคิกนี่ครับยิงฉลับนิดนึงครับปั๊มบอลกันอยู่ใจกว่าแล้วยิงติดบอลครับแถวสองสามอีกทีไม่ตรงกรอบครับ เปิดมาเจ้าขวัญครับมาที่ช้างช้างโดนลุมสองครับแล้วตักได้ครับ VIP Vampo ขึ้นมาทางซ้ายจะตัดเข้าด้านในยังได้ครับยกครับชนกับเจ้ากัดเอาแล้วเสียจังหวะไปเอง เจ้ากัดเจ้าแหวกครับแม่แล้วโดนสะกิดครับ โอ้นี่ผู้ตัดสินให้เป็นลูกฟาวครับกับบางลำเจียกครับ เล่นเร็วนะบอลต้องตรงจุดนะฮะ นี่ครับขึ้นมาทางซ้ายครับ ตั้งป้อมยิงนะฮะข้ามคานครับ
Now you're going to die.
ฉายบอลโดครับเปิดเข้ามาอ้าวแล้วเจ้ากัดครับจังหวะนี้ครับจังหวะไม่ดีครับผู้ตัดสินให้เป็นลูกทุ่มครับกับ VIP Vampo ครับ วันนี้ครับทางด้านของบางลำเจียกครับไม่มีตัวลากเลยตรงกลางครับอย่างเจ้าบอลครับ จะเจาะยังไงครับ มาดูลอยโด่งครับระวังกันนิดนึงครับลูกกลางอากาศครับ ได้เปรียบครับเล่นมาครับ โอ้นี่โดนประกบเร็วครับ นี่ครับทางด้านของ VIP Vampo พยายามตัดจังหวะครับ ผ่านมาก็ เข้าสู่ครึ่งทางครับในครึ่งแรกครับ ยังทำอะไรกันไม่ได้ครับศูนย์ศูนย์อยู่ครับ ไปไปต่อเกมครับ VIP Vampo ขึ้นมาทางขวาอย่างทันครับเปิดมาตรงกลาง อ้าวแล้วโดนแย่มาช้างช้างช้างพลิกช้างยังไงครับแต่หาเหลี่ยมยิงไหลมาทางขวาตั้งป้อมซับมาลูนี่ยังติดบอลครับไม่ออกด้วยครับพยายามจะเคลียร์แล้วโดนเข้าข้างหลังครับโอ้ฟาวครับ นี่ครับยังเหนียวแน่นนะเกมรับของ VIP Vampo ครับ อย่างที่ได้บอกครับกองหลังนี่เขาไม่ขึ้นนะฮะ ยืนขวางอยู่หน้าประตูอยู่สองคนครับยิงไปก็ติดบล็อกซะส่วนใหญ่ครับ เปิดยาวมาแล้วแต่ต้องทุบทิ้งขึ้นมายังเก็บได้ครับกองหลังของบางลำเจียกครับค่อยๆต่อเก็บขึ้นมาทางซ้ายครับ หาช่องเจาะครับแต่กองหลัง VIP Vampo ครับไม่ขึ้นครับตั้งโซนครับ เจ้ากัดครับกัดต้องขึ้นมาเองกัดขึ้นมาเองกัดเข้าในกัดอ้าวแล้วไม่รู้กันครับจะโดนสวน มาทางซ้ายครับสปีดมาโอ้โหไม่ทันครับ ช้างช้างก็ไม่ผ่านครับ ต้องเตะสกัดมาแล้วไม่ดี แต่ดีครับแล้วแม่นี่ทางบอลยังดีครับ เปิดขึ้นมาเอาแล้วเจ้าตองครับแม่จับไม่อยู่ครับกัดสั้นๆมาที่ช้างครับ โตช้างครับช้างเลี้ยงจี้สับหลอกช้างยังดึงหลอกครับหลอกก็หลอกได้ครับแต่ว่าจังหวะยิงนี่ครับยิงมายังติดครับ กองหลังไม่ขึ้นนะฮะโอ้โหครับ ทางด้าน วี ไอ พี เบมโป้ครับต้องตั้งรับด้วยความอดทนนะฮะเช่นเดียวกับบางลำเจียกครับก็ต้องบุกด้วยความอดทนครับเกมนี้ครับโอ้ที่เกมมันค่อนข้างที่จะ สูสีเลยครับทั้งสองทีมก็วางแผนมาแบบนี้ครับ มันมีผลต่อตารางคะแนนครับนี่คือเป็นการแย่งชิงบัลลังก์จ่าฝูงครับ ในกลุ่ม E ครับแล้วทางซ้ายจังหวะนี้หลุดมาสามต่อสามจังไงครับเปิดมาก็ติดครับ โอ้โหครับ ลุยกันต่อครับบางลำเจียก ขวางมา ทางขวาครับยังได้ครับขึ้นมาที่กัดครับกัดจังกัดจังกัดจังมายังไงครับกัดพลิกหลบมากัดตั้งป้อมกัดยิงไกลมาลูกนี้โอ้โหยังข้ามคานครับนี่ครับเจาะไม่เข้าครับต้องอาศัยจังหวะยิงไกลแบบนี้ครับ โอ้ก็ยัง ผลิตสกอร์ไม่ได้ครับ โอ้นี่ค่อนข้างที่จะอึดอัดเลยครับทั้งสองทีมครับแม่ทีมหนึ่งก็ บุกด้วยความอดทนครับอีกทีมหนึ่งก็ตั้งรับด้วยความอดทนครับอยู่ที่ใครจะพลาดก่อนครับเกมของใครจะพลาดก่อนครับแล้วจังหวะนี้ครับเป็นลูกฟาวล์ครับ ได้ฟรีคิกครับของ วี ไอ พี เบมโป้ครับบอลข้ามแดนครับเราฟังเสียงนกหวีดจากผู้ตัดสินครับผู้ตัดสินนี้ยกนกหวีดให้ดูครับบอกว่านี่คือนกหวีดนะฮะ ลุ้นจากฟรีคิกเลยครับ การันตีได้เลยครับทางด้านของ วี ไอ พี เวมโป้ครับแหมถ้าลงท้ายด้วยเวมโป้นี่ต้องบอกว่าไม่ใช่ธรรมดาแน่นอนครับ ยิงไกลเลยครับมายังติดเจ้ากัดครับโอ้โหเสยขึ้นมาก็ตัดได้ครับ วี ไอ พี เวมโป้เอาแล้วกระดกมา ไม่ดีครับแม่ต้องเตะเคลียร์ครับโชคยังดีครับแม่มาที่ตามประตูครับ เปิดมาทางซ้ายเย็บของ วี ไอ พี เวมโป้ ค่อยๆต่อเกมขึ้นมาครับ โอ้นี่หาช่องเจาะยังไม่ได้ครับ ล็อกหลบดึงหลบมาสวยผ่านมาสองคนทางซ้ายตัดเข้าในตัดเอาไปจังหวะสุดท้ายยังติดครับ แล้วจะสวนกลับครับมานี่ฮะเสียบอลก็มีตัวซ้อนครับ โอ้นี่เกมนี้ต้องบอกว่า เกมค่อนข้างจะทันกันเลยครับ มาที่เจ้ากัดครับ เจ้ากัดครับ สายมาทางซ้ายครับขวัญ ขวัญเลี้ยงเข้ามาขวัญยิงก็ยังติดครับกัดพอคืนครับ ถึงเกมที่ทางซ้ายครับของบางลำเจียกครับ โอ้นี่ฉันหาช่องเจาะไม่ได้ครับโอ้ต้องชมเลยครับแนวรับของ วี ไอ พี เวมโป้ครับ รับด้วยความอดทนจริงๆครับกัดกัดขึ้นมาเองกัดเลี้ยงมาทางซ้ายเปิดเข้ามาไม่มีใครครับ วี ไอ พี เวมโป้หนึ่งสองขึ้นมาขึ้นมาทางซ้ายเจ้าตอง ยังสวยไปนะครับจังหวะนี้ ต้องคืนครับ เปิดไม่ดีนะครับช้างช้างกระโดดมาช้างเปิดมาทางขวา เปิดติดครับเป็นเตะมุมนะฮะ โอ้นี่ครับยังมองไม่ออกครับประตูแรกครับจะมาเมื่อไหร่ครับ โอ้นี่ต้องคืนผู้รักษาประตูครับ ต้องลุยถึงแปดถึงเจ็ดคนเลยครับ ค่อยๆต่อเกมครับ ช้างมาตรงกลาง ยังพลิกหาเหลี่ยมยิงไม่ได้ครับทางขวาตั้งป้อมเปิดก็ยังติดครับอ้าวแล้วยังไงครับไม่ออกครับเจ้าตองโอ้แล้วไปช้าครับ มาเข้าซ้ายยิงติดบล็อกอีกแล้วครับโอ้โหครับ เหมือนมีใครเอากล่องมาวางไว้เลยนะฮะเพราะว่ายิงก็ติดบล็อกนะฮะ ทางขวากัดขึ้นมาซัดลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับโอ้โหนี่ครับเจาะไม่เข้านะแต่ลูกยิงไกลก็ยังไม่ตรงครับ เปลี่ยนตัวครับ วี ไอ พี แบบโป้ครับ เปลี่ยนผู้เล่นที่มีความสดนะลงมาครับ เกมนี้ครับ วี ไอ พี แบบโป้ครับถ้าพวกเขายังยังไม่ได้ประตูครับ ก็ยังไม่เสียประตูครับก็ยังไม่เสียหายนะฮะ น่าจะเตะบอล ค่อยๆลุยขึ้นมาครับบางลำเจียก กัดกัดขวามาช้าช้าเข้ามาตรงกลางเอามีวะมีวะจับจับดีมาจริงลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โหเอาจนได้ครับบางลำเจียกครับ จบโดยเจ้าขวัญเนี่ยนะ ยิงประตูคลายความกดดันครับปลดล็อกมาหนึ่งศูนย์ครับ โอ้โหในช่วงท้ายครึ่งแรกครับ เหลือสามนาทีเศษครับบางลำเจียกเอาจนได้ครับ โอ้โหทีมดาวรุ่งครับ เจ้าขวัญครับแหมนึกว่าจะแตะยาวครับแต่ยังได้ครับยิงหักข้อแล้วเข้าไปครับ เอาจนได้ครับ วี ไอ พี โป้ครับสมาธิแตกในช่วงท้ายนิดเดียวครับโดนบางลำเจียกยิงเลยครับนี่ครับเกมแบบนี้ครับ นักเตะฝีเท้าระดับนี้ครับพลาดความผิดพลาดเล็กน้อยนั่นแหละฮะ ส่งผลการมาประตูแล้วยิงไปลูกนี้โอ้โหมาบินปัดครับ โอ้โหคนยิงครับเพราะยิงดีแล้วครับผู้รักษาประตูต้องว่าแจ่มแมวกว่าครับแม่บินปัดทิ้งออกไปครับ โอ้โหเตะมุมครับของบีพีโป้ครับ ทางซ้ายครับเปิดเข้ามา นี่ครับกัดครับเป็นกองหลังจากบราซิลนะฮะชอบหลอกกองหน้าครับ กัดกัดแทงมาช้างช้างขึ้นมากัดกัดยังไม่ยิงครับกัดหาจังหวะขึ้นทางซ้าย หาเหลี่ยมยิงครับแม่นี่ครับค่อนข้างเทียบแน่นเลยครับยังไงครับแล้วยิงก็ข้ามคานครับโอ้โหดีครับเกมรุกครับถ้าทำช้าครับจะโดนปิด โดนปิดช่องทันทีครับ เราลุยขึ้นมาทางซ้ายครับ ตั้งป้อมยิงปั่นโค้งครับเอาแล้วตามสองตามลูกนี้ เรียบร้อยครับนี่ครับความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆครับอย่างที่ได้บอกครับโอ้โหผู้รักษาประตูครับซองแตกครับแม่บอลมันลงพื้นก่อนครับกะจังหวะลำบากครับแล้วเจ้าต๋องครับสูดหน้าจมูกไวครับแม่วิ่งมาลูกนี้ครับจิ้มด้วยซ้ายครับ ตีเสมอสำเร็จครับเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ แม่กลับมาเท่ากันครับเกมคู่นี้ครับการชิงบัลลังก์จ่าฝูงในกลุ่ม อี ครับ แหมนี่เกมมันไม่ขาดครับยิงมาลูกนี้เอาแล้วเอาไปอยู่ซ้ำลูกนี้โอ้โห super save ครับ จังหวะซ้ำครับผู้รักษาประตูนี้ยังอ่านทางขาดครับ โอ้โหจังหวะแรกนะครับไม่อยู่ครับ เตะมุมมาเจ้าขวัญ เจ้าขวัญไหลมา ยิงติดบล็อกครับโอ้โห เกมคู่นี้ครับ โอ้นี่ครับไม่มีเวลาได้หายใจเลยครับลุยกันมันจริงๆครับ ติดดาวครับสี่ดาวครึ่งครับ ถ้าอีกครึ่งดาวนี้เป็นไก่ย่างนะฮะไก่ย่างนี่ห้าดาวนะฮะ ลุยขึ้นมากันต่อครับ ทางขวา มาที่เจ้าขวัญคนที่ทำประตูได้ครับ ถึงเกมรุกครับ ปีพีโฟนี่รอดักรอโต้ครับ เจ้ากัดนี่แอบขึ้นมาครับเจ้ากัดกัดโดนประกบอยู่สองกัดไม่ผ่านครับ ไม่ใช่งานง่ายๆแน่นอนครับจะมาเจาะแผงหลังครับของ VIP Vampo ครับ VIP Vampo ต้องว่าเกมรับครับ แน่นอยู่แล้วครับ มีตัวเข้าตัวซ้อนตลอดครับ ดูกันต่อครับในช่วงท้ายครับบางลำเจียกขอข้ามมายังมงทิ้งได้ครับ ทดเวลาบาดเจ็บนิดหนึ่งนาทีนะฮะผู้ตัดสินให้สัญญาณทดเวลาบาดเจ็บนิดหนึ่งนาทีครับในครึ่งแรกครับ ขาขาเปิดมาแม่ลึกเกินไปครับ โอ้เกมนี้สุดมันครับยังหนึ่งหนึ่งครับ โดนบีบครับจะแก้ยังไงครับเปิดหาเส้นขึ้นมาโอ้แล้วบอลออกครับ มาที่เจ้ากัดครับ วันนี้ครับเจ้ากัดที่ไม่มีกองหลังครับต้องเป็นกองหลังตัวรุกครับ ปกตินี่จะเป็นเอาแล้วจังหวะนี้ก่อนครับยิงฉลับครับแม่ผู้รักษาประตูทุกว่าปฏิกิริยาดีมากครับ โอ้นี่ล้มตัวรับไม่ได้ครับ เป็นทางด้านของเจ้าอาร์ตครับ ตักอกลงมา ลุยขึ้นมาครับบางลำเจียกทางขวา เข้าในไหลมากัดกัดเวลากัดไหลทะลุช่องมาตักป้อมยิงฉลับครับ ออกหลังครับเป็นลูกเตะมุมอยู่นะฮะของบางลำเจียกครับ โอ้พยายาม ทุกทิศทุกทางครับ เป็นสั้นมา เข้าซ้ายยังไม่ยิงไหลมาจะแทง แหมสวนยังไม่ได้ครับ ก็ยังไม่เสียหายครับนี่เป็นเกมของวีวีโฟวางแผนมาอยู่แล้วครับตั้งรับแล้วสวนกลับครับ บางลำเจียกก็ตามสไตล์อยู่แล้วครับ เป็นทีมที่ถอยหลังไม่เป็นครับ เปิดหน้าลุยอย่างเดียวครับกัดแก้ไขมาสวยกัดกัดแทงทะลุช่องมาแล้วโอ้โหจังหวะเกี่ยวสุดท้ายครับไม่ดีครับ บอลแรกครับไม่ดีครับ โอ้โห นี่ครับ การต้องมงทิ้งแถวสองแล้วเก็บได้มา โอ้ไม่ถึงครับตัดได้สวนแล้วแต่ได้ออกมาลำเจียก แทงทางขวามีเวลาตั้งป้อมดึงเข้าซ้ายยังไม่ยิง ยังแก่ได้ขนาดลงตัวไล่ต่อไล่ครับแม่นี่เลยนะ โอ้ครับเป็น action สุดท้ายครับผู้ตัดสินครับเป่า